สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้าทารอท99นะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนเมษายนกันแล้วนะคะ มาพบกับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวงนะคะ ด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวม การงานการเงินความรักนะคะ และจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มเปิดไพ่ทำนายดวงกันเลยนะคะ ขอเริ่มจากการงานกันก่อนนะคะ การงานของชาวราศีเมษนะคะ หรือลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ดาวพระเสาร์ยังคงอยู่ในตำแหน่งเกษตรนะคะ ถือได้ว่าการงานนั้นมีความมั่นคง และมีเสถียรภาพมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงเดือนเมษายนนั้นนะคะ ดาวประจำตัวนะคะ จะทำมุมคู่ดาว37นะคะ คือดาวแห่งความเหนื่อยยาก ตรากตรำนะคะ หรือหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวเมษเนี่ยกว่าจะได้อะไรมามันไม่ง่ายนะคะ แต่คุณนั้นจะมีโชคหรือมีเกณฑ์การเดินทางในเรื่องของงานกระทันหันด้วยนะคะ พนักงานประจำเนี่ยค่อนข้างที่จะมี OT เยอะ หรือทำงานหามรุ่มหามค่ำนะคะ กลับบ้านไม่เป็นเวลานะคะ แล้วก็ระมัดระวังความสัมพันธ์กับเจ้านายผู้ใหญ่สักนิดนึงนะคะ เพราะหลังจากวันที่ 8 เมษายนเนี่ย ดาวพฤหัสนะคะ คือดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชานั้นจะทำมุมวินาศกับดวงนั่นเอง ฉะนั้นเราอาจจะต้องระวังการทำอะไรที่ผิดแปลกแหวกแนวนะคะ หรือการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะ หรือเราเองเนี่ยมักจะถูกเพ่งเล็งนะคะ จากหัวหน้างาน เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ได้ค่อนข้างจะง่ายนะคะ จะดีกับอาชีพแนวฟรีแลนซ์นะคะ เดินทางนะคะ หรืองานที่ต้องมีการยกย้ายนะคะ งานเกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มงานช่างนะคะ การงานนั้นมีความเหนื่อยยากตรากตรำมากเลยนะคะ กว่าจะสำเร็จเนี่ยถือได้ว่าหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียว แต่การงานนั้นนะคะก็จะนำมาด้วยเรื่องของเงินหรือผลประโยชน์เกิดขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะลงทุนต่อยอดในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะ ถือว่า เป็นความเหนื่อยยากตรากตรำที่ประสบความสำเร็จและนำมาซึ่งการขยับขยายนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะลงทุนเพิ่ม ขยับขยายกิจการนะคะ หรือต้องนำเงินที่เราได้จากผลกำไรต่างๆเนี่ยมาต่อยอดในเรื่องของธุรกิจนั่นเองนะคะ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับสายเทาทุกประเภทนั้นโดดเด่นมากๆเลยนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับงานช่าง เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายแพทย์พยาบาล อาสาสมัครต่างๆ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับวิศวะเกี่ยวข้องกับการขายอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์นะคะ อะไหล่เหล็กของหนักโลหะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มวิศวะนะคะ ผู้รับเหมาเนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลย แต่สิ่งที่ชาวเมษนั้นต้องระวังนะคะ คือไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณที่ขึ้นมานะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนะคะ ระวังจะโหมงานหนักมากจนเกินไปและจะเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพ การเจ็บไข้ได้ป่วย หรือคุณเองอาจจะได้รับข่าวไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการ มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะหนึ่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน จากคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะ ให้หาโอกาสไปทำบุญ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเต้ยลง บริจาคโลงศพสักนิดนึงนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพ follow up ตรวจเช็คสุขภาพกันด้วย เพราะคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะโหมงานหนักจนเกิดเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรือโรคเก่าๆนั้นอาจจะกลับมากำเริบได้นะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาเอ่ยนะคะ ช่วงหลังเอ่ยการอดหลับอดนอนนะคะ ระวังอุบัติเหตุ และระวังเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับสุขภาพเก่าๆที่คุณเคยเป็นนั้น อาจจะกลับมากำเริบได้อีกนะคะ และต่อมานะคะในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คือดาวพระศุกร์ในช่วงเดือน เมษายนนะคะ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนลาภะนะคะ ถือได้ว่าชาวลัคนาราศีเมษเองนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะคะ เกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะคะ จากเรื่องของการงาน หรือมีโชคมีลาภในเรื่องของการลงทุนก็ได้นะคะ และยังมีโชคลาภที่มาจากปัตตนิคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ หรือได้รับโชคลาภฟุกๆจากแฟนหรือคนรักนั่นเองนะคะ แต่ตัวคุณเองนั้น จะในช่วงต้นเดือนนะคะ จะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลคุณพ่อคุณแม่ รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว การต้องดูแลบุตรบริวารนะคะ และใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะ ภาษีสังคมต้องตัดออกไปนะคะ เพราะในช่วงต้นเดือนนั้นการเงินอาจจะไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะ จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเอง สุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณพ่อคุณแม่ คนในครอบครัวนะคะ และรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เรื่องของการศัลยกรรม การผ่าตัดนะคะ บริเวณใบหน้า บางคนอาจจะต้องทำฟันนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องไปเลเซอร์ เกี่ยวข้องกับเรื่องของผิวพรรณแผลเป็นอะไรต่างๆ นานานะคะ ถึงแม้จะมีลาภผลเข้ามาเนี่ยจากเรื่องของเพศตรงข้ามหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา แต่ชาวลัคนาราศีเมษเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินก้อน ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินหลักทรัพย์อสังหา บางคนอาจจะมีเกณฑ์รีโนเวทนะคะ ซ่อมแซมตัวเองก็ได้นะคะ ศัลยกรรมผ่าตัด หรือมีเกณฑ์ที่จะรีโนเวทเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าร้าน และรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดูแลนะคะ คนใกล้ตัว คนในครอบครัวต่างๆ แต่ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก แต่ชาวราศีเมษเองก็จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ โชคลาภของคุณนั้นจะมาจากคนรัก เพศตรงข้าม คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ บางคนอาจจะมีลูกค้าใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือ อาจจะไปขอเงินคนรักนะคะหรือคนรักซื้อของขวัญของกำนันให้เรียกได้ว่าโชคนั้นจะมาจากเพศตรงข้ามหรือคุณมีโชคจากเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะธุรกิจสายเทาทุกประเภทหวยหุ้นการลงทุนต่างๆนะคะก็จะเป็นโชคให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะตลอดทั้งเดือนเมษายนค่ะ และต่อมานะคะเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่กันก่อนนะคะดาวความรักนั้นเป็นดาวดวงเดียวกับเรื่องของการเงินเลยนะคะแสดงว่าชาวเมษเนี่ยการเงินนั้นสัมพันธ์กับความรักนะคะความรักของคุณนั้นสำหรับคนมีคู่นะคะถึงแม้ว่าดาวปัตตนีจะเข้าสู่เรือนลาภะมีเกณฑ์นะคะที่จะมีเสน่ห์เนื้อหอมทั้งคุณและคนรักเลยฉะนั้นแล้วจึงต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าหรือมีเกณฑ์ที่จะเล่นหูเล่นตามีเสน่ห์แพรวๆนะคะมันอาจจะดึงดูดในเรื่องของมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะมีการตรวจเช็คโทรศัพท์มือถือหวาดระแวงไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะอาจจะหวาดระแวงกับเรื่องของปัญหาเก่าๆคนเก่าๆที่คุณนั้นอาจจะไม่ค่อยไว้วางใจสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ช่วงนี้เหมือนกับคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยอาจจะทำงานส่วนเวลากันไม่ค่อยได้มีเวลาที่ตรงกันสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยได้มีเวลาพูดคุยต่างคนต่างจับผิดต่างคนต่างหวาดระแวงซึ่งกันและกันอาจจะเป็นชนวนทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันเหมือนกับมีความไม่สนิทใจเกิดขึ้นแล้วก็มันมีเรื่องของมือที่3หรือปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องของการจับผิดกันเกิดขึ้นด้วยนะคะให้หาเวลาใส่ใจกันสักนิดนึงเพราะช่วงนี้เหมือนคุณกับคนรักจะห่างกันอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันอาจจะกลับบ้านกันคนละเวลาไม่ค่อยได้มีเวลาพูดคุยกันนะคะแล้วก็มีการตรวจเช็คโทรศัพท์กันด้วยนะมันเหมือนมันจะมีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาหรืออาจจะไปโฟกัสใครอีกคนที่ไม่ใช่คนรักของคุณนะคะจุดนี้อาจจะเป็นจุดชนวนทำให้ความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนของชาวเมษเนี่ยถือว่ามีเรื่องของการจับผิดหึงหวงหวาดระแวงกันบ่อยๆและคู่ของคุณนั้นจะมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามามากๆเลยนะคะเจ้าที่เจ้าทางในบ้านแรงนะคะให้หาโอกาสไหว้เจ้าที่เจ้าทางในบ้านเคหสถานของคุณหรือที่อยู่อาศัยของคุณก็จะช่วยส่งผลทำให้ความรักที่มันมีปัญหานั้นกลับมาราบรื่นได้นะคะ ต่อมานะคะลัคนาราศีเมษที่โสดกันบ้างนะคะเมื่อดาวปัตตานีเข้าสู่เรือนลาภะแบบนี้นะคะถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยสำหรับใครที่ยังว่างอยู่นะจ๊ะเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะคะมีเสน่ห์มากๆเลยโดยเฉพาะนะคะจากหน้าไพ่ใบสุดท้ายชาวราศีเมษที่ใฝ่ฝันจะมีแฟนเป็นสายฝ่อนะคะเดือนนี้มีลุ้น มีเฮแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะแต่ความรักของคุณนั้นจะพบรักได้ต้องมีการเดินทางหรือเป็นการพบรักทางไกลนั่นเองนะคะคู่ของคุณอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือเจอกันจากเรื่องของการเดินทางติดต่องานอะไรบางอย่างจะเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของผลประโยชน์การเงินด้วยนะคะเรียกได้ว่าเจอคนที่ค่อนข้างจะรักจริงหวังแต่งมีฐานะพอสมควรนะแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวเมษโสดต้องระวังความสัมพันธ์ในเชิงรักซ้อนด้วยนะคะเพราะดูเหมือนคนที่เข้ามานั้นจะ มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองตรงจุดนี้อาจจะต้องเช็คให้ดีนะคะแต่คุณนั้นจะได้ลาภจากความเสน่หานะคะแล้วก็จะเป็นเดือนที่มีคนเข้ามาสนใจมากๆเลยนะคะพูดคุยสานสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเอาไว้ในเรื่องของธุรกิจนั้นจะมีลาภปากผลประโยชน์หรือผลกำไรกลับมาให้คุณนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งเกณฑ์มีเสน่ห์และมีโอกาสที่จะสละโสดสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะชาวเมษในเดือนนี้สิ่งที่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังนะคะนั่นก็คือสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปอดหลอดลมทางเดินหายใจเนาะตอนนี้โควิดระบาดนะคะระมัดระวังจากคนรักหรือคนใกล้ตัวนะคะแล้วก็การทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะใครที่สูบบุหรี่หรือทานเหล้าเนี่ยมันจะมีอาการเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการไอจามเสมหะความร้อนความดันในร่างกายกรดไหลย้อนนะคะพยายามดื่มน้ำเยอะๆทานอาหารที่ย่อยง่ายนะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพราะคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวหรือออกนอกสถานที่ค่อนข้างจะบ่อยนะคะทำให้เวลากินเวลานอนของคุณนั้นอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปได้นะคะก็อาจจะส่งผลในเรื่องของระบบย่อยอาหารกระเพาะอาหาร เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคกระเพาะถามหานะคะหรืออาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะจากการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอและให้ดื่มน้ำเยอะๆด้วยเพราะคุณนั้นดูจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไอจามระบบปอดหลอดลมเสมหะนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนความดันได้ค่อนข้างง่ายค่ะและระวังเรื่องของเกณฑ์เฉี่ยวชนอุบัติเหตุจากเรื่องของยวดยานพาหนะด้วยนะคะ และโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะคะในเดือนนี้โชคลาภของคุณนั้นจะมีโชคจากเรื่องของหนี้เก่าๆเงินเก่าๆหรือเงินรอคอยเงินตกเบิกต่างๆเงินประกันต่างๆที่เคยรอคอยอยู่จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีหรือการติดต่อกลับมาสุขภาพร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอหมอดีนะคะและคุณนั้นยังมีโชคลาภจากเรื่องของเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวมีเกณฑ์ที่จะได้พบกัลยาณมิตรที่ดีใหม่ๆหรือ connection ใหม่ๆในเรื่องของการงานและยังนำผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินมาสู่คุณด้วยนะคะ ค่ะเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีเมษนะคะในช่วงเดือนเมษายนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Vida Tarot 99ให้แม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะการอัปเดตดวงประจำลัคนาราศีของท่านนะคะและใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกัน Vida Tarot 99ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ